สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิมนะวันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วก็ทีเนี้ยเป็น full อาแจกครับบวก8หูสุดสุดตึงครับสุดตึง ก็มูลค่าทีมนะครับอยู่ที่ประมาณ 12 ล้านล้านครับคร่าวๆค่าพีอยู่ที่ 265 ทีม color ก็จะเป็นโออบวก3เลนบอลบวก3ส่งสั้นบวก3ครับผม แผนหลัง 3 นะ ก็มาดูที่ตัวแรกกันเลยครับผมเป็นเอฟวินฟานเดอร์ซาเป็นปี LN บวก8ที่เด่นสุดก็จะเป็นพุ่งรับกับยืนตำแหน่งครับ136ครับ ส่วนราคาก็อยู่ที่ประมาณ 800,000ครับเซนเตอร์ครับตัวแรกครับฝั่งซ้ายเป็นดาริบินครับเป็นปี CC บวก8ที่เด่นสุดของดาริบินปีนี้ก็น่าจะเป็นนี่ครับส่งไกลนะครับ140ลองมาจะเป็นส่งสั้น 139 นะครับผมตามนี้ตามนี้ดาริบินราคาก็อยู่ที่ประมาณ 700,000ครับผมเซนเตอร์ตรงกลางนะครับเป็นไฟนองเก้นนะครับเป็น PCC บวก8ที่เด่นสุดของไฟนองเก้นนะครับก็จะเป็นสไลด์นะครับ140 กับหม่งบอลครับ เอาเรื่องเอาเรื่องเลย ความเร็วก็ถือว่าพอมีครับ132 speed ต้น 125 นะครับแฟนองเก้นโอเคครับนิสัยที่มีก็คือมีครบเลยครับ power header แล้วก็เข้าปะทะได้ดีนะ ส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ 400,000 เท่านั้นนะผมใครที่อยาก full สเปอร์หรืออาแจกเงี้ยก็ไปลองจัดกันได้ครับผม หรือ full เบลเยียมก็ได้นะฝั่งขวานะเป็นเตเต้ครับผมเป็นปี 23 HW บวก8ที่เด่นสุดของเตเต้นะผมก็น่าจะเป็นนี่ครับสไลด์ครับกับเข้าปะทะแล้วก็เข้าสกัดครับ137 ไปเลยครับตัวนี้โอเคครับมีความเร็ว 136 ครับเตเต้เอาเรื่องนะเอาเรื่องเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเฟี้ยวไหมนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเขาเล่นแบ็คไงส่วนราคานะครับก็โอ้โหตอนนี้ขึ้นไป 800,000นะผมจากแค่แบบ 600,000 400,000นะขึ้นไปเกือบ2เท่าเลยครับเตเต้ขยับมากลางแล้วครับผมก็เป็นโรบอกาเป็นปี 23 UCL บวก8คู่กับแฟงไลกาดนะเป็นปี BTB นะครับไลกาดที่เด่นสุดก็น่าจะเป็นความแข็งแกร่งครับ135นะครับผมส่วนโรบอกาเนี่ยก็จะเป็นส่งสั้นครับ140 ไปเลยโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง ครับตามนี้นะ stat ทั้งคู่ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนนิสัยที่มีอยู่นะผมก็แฟงไลกาเนี่ยจะมีเยอะกว่าอยู่แล้วผมมี power header ยิงไกลได้ดีนะครับเลี้ยง1ต่อ1ได้ดีสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ส่งไกลแม่นยำครับส่วนโรบอกาเนี่ยจะมีส่งไกลแม่นยำแล้วก็สร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีนะครับประมาณนี้ ส่วนราคาทั้งคู่นะครับประมาณนี้ 700,000 ทั้งคู่เลยการรู้นะครับเป็นลิทบาเลนนะครับเป็นปี JNM นะครับบวก8ที่เด่นสุดของลิทบาเลนนะครับก็จะเป็นส่งสั้นจบสกอร์ยิงตำแหน่งครับ140นะครับโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องควบคุมลงก็140ครับถือว่าผมว่าน่าจะเฟี้ยวอยู่ครับตัวเนี้ย เดี๋ยวมาดูในเกมว่าจะ OP ไหมนะครับลิทบาเลน ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะปีกซ้ายปีกขวาครับวิงแบ็กนะครับก็จะเป็นเบิร์กไวครับเป็น PR10 บวก8นะครับส่วนฝั่งขวานะเป็นไมเคิลเราดูครับเป็น PCC บวก8ก็เราดูเนี่ยจะถนัด2เท้าส่วนเบิร์กไวเนี่ยขวาอย่างเดียวนะครับซ้ายนี่อย่าไปยุ่งครับซ้ายแค่2เท่านั้นนะเบิร์กไว ก็เบิร์กไวเนี่ยจะมีความเร็วมากกว่านะครับ136 แต่ที่เด่นที่สุดของเบิร์กไวนะก็จะเป็นเลี้ยงบอลครับ141ส่วนเราดูเนี่ยก็จะเป็นเลี้ยงบอลเหมือนกันนะครับ143รอมาก็จะเป็นควบคุมบอลนะครับแล้วก็ส่งสั้นนะครับ140นะครับประมาณนี้โอเค ส่วนนิสัยที่มีอยู่นะครับก็มีแฟร์มีเลี้ยง1ต่อ1ได้ดีทั้งคู่ครับตามนี้เลยตามนี้ ส่วนราคานะครับก็เบิร์กวายอยู่ที่ประมาณ 300,000 ส่วนลารูปอยู่ที่ประมาณ 600,000ครับแล้วคู่กองหน้าผมเป็นโยฮันครับเป็นปี HG บวก8คู่กับเบอร์เกอร์ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยเบอร์เกอร์เป็นปี 23 HW นะครับบวก8ก็เบอร์เกอร์นี่โอ้โหครับ speed ต้นความเร็ว 143 142 ครับเอาเรื่องเลยน่าจะเด่นที่สุดแล้วแหละตัวนี้นะครับส่วนโยฮันครับเนี่ยหา2เท้า speed ต้นจบสกอร์141แล้วที่เด่นสุดเลยก็จะเป็นเลี้ยงบอลครับ144ตึงๆครับโยนครับ ห้องตัวยิงโคนะครับ141เอาเรื่องเอาเรื่องส่วนนิสัยที่มีอยู่นะครับก็มีตามนี้เลยครับคือน่าเล่นทั้งคู่เลยครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมจะเฟี้ยวแค่ไหนครับส่วนราคาครับโยนครับอยู่ที่ประมาณ 5.5 ล้านล้านส่วนเบเกอร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ1ล้านล้านครับตกมาจาก 1.4 นะก็ไปดูแทคติกทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ Let's go และนี่ก็คือแทคติกทีมนะก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลครับเล่นในกว้าง5เล่นในลึก5เกมบุกต่อบอลเป็นสมดุลครับเล่นในกว้าง6เล่นในกรอบ5เตะมุมฟรีคิก2รูปแบบทีมเป็นปกติและนี่ก็คือแทคติกนักเตะนะก็ประมาณนี้ครับเอาแหละไปลงแรงกันเลยครับ Let's go โดนครับให้มาที่ดีมาเล่น ดีมาเล่นเข้าขวาแล้วปั่นตรงนี้หลุดกรอบไปนิดเดียวครับ สายกาดให้มาที่ เบเกอร์ ลูกนี้ก็ขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0 สุดยอด ไปแฮมให้มาที่เปโรโอเคฟานองเกน ไถกา โรบก้า โดนครับ แถวสวยครับ สวยเลย โอ้โหโยนครับโยนครับตรงนี้นิดเดียว เดียวครับ เบเกอร์ปัดด้วยซ้ายก็เรียบร้อยครับดูแท็กติกครับ เบเกอร์โอ้โห ใครไม่รู้นะครับแต่ว่าเอาเรื่องจะจัดครับตัวนี้ หมดสีเซฟเลยครับมาตาลิบินมาคอสเลย ตาลิบินเปิดมาแฟนของเกนได้โขกลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ 3-0 โอ้โห สุดยอด ปุยสิทธิ์ดึงมา โอเคสวยเอาครับโยนครับให้มาที่เบเกอร์ สวยเบเกอร์ เบเกอร์ เบเกอร์ เบเกอร์ดูก็ความเร็วมีแล้วก็ซัดด้วยซ้ายก็เรียบร้อยครับ แท็กติกครับเบเกอร์โอ้โห ปุยสิทธิ์เจอไร้กาดนี่แล้วแข็งจริงๆครับ ยังไงไร้กาดให้มาที่เป็นเดปีโลปั่นก็ยังติดเซฟปันเดอร์ซาครับ ในเกมแรกโรบก้าทิ้งมาให้เบิร์กวายเอาละเบิร์กวาย ไปครับ เบิร์กวายขอลองปั่นด้วยขวาดูหน่อยปัดไปก่อนครับดอนโดรุมา เบเกอร์นะครับติดมาเล่น ให้มาที่โยฮันครับเข้าขวาเลยครับตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ 1-0 รู้มุมเลยครับตรงนี้ มาติเนสเอามาติเนสจ่ายพลาดครับเบเกอร์กระชากไปแต่ว่าเจอมาติเนสมาบัง สายวิ่งเอาเบเกอร์เก็บได้แล้วหวดไปตรงนี้ก็ 2-0 เลยครับนี่ครับตัวนี้สุดยอดครับ เอมิโมเอาแล้วครับเมสันเมาส์ปั่นตรงนี้ก็ปัดไปก่อนนะบันเดซา โดจ่ายมาสวยครับ เมสันเมาส์ก็เจอ เอาสกัดสวยเลยมา เบเกอร์ให้มาที่โยฮันครับไปเลยครับ กระชากไปแล้วโยนครับ เอานี้ลองด้วยซ้ายดูก็เรียบร้อยครับ 4-0 น่าจะแฮกทิกแล้วครับโยนครับ ตรงนี้ เอาดูเปิดมาแล้วยังไงโอ้โหวานองเก้นเอาไปเลยครับตัวนี้สุดยอดครับ โคตรสุดครับตัวเนี้ย เบเกอร์โอ้โหสวยครับสวยครับช่องนี้ โยฮันครับเรียบร้อยครับ 1-0 ขึ้นนำรวดเร็วครับ นี่มาเล่นเอาแล้วครับ ต่อบอลกันมาดีครับโยนครับ โยนครับช่องนี้ลิสมาเล่นเติมมาแล้วครับ ลิสมาเล่นแล้วเขาออนโกก็เรียบร้อยครับ 2-0 นิ่มๆไอ้กาดทิ้งมาให้เบเกอร์ เบเกอร์ให้มาที่โยนครับเอาแล้วครับโยนครับโยนครับดูครับดูครับ ดูครับโยนครับ แล้วเป็นเนี่ยโลโปก้ามาซ้ำได้ครับ โยนครับ เอาแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเราดูให้มา เบเกอร์ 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 เบเกอร์เรียบร้อยครับ สุดยอดตัวนี้ เคลียร์มาได้ครับ อีซักแทงมาช่องนี้ก็เตะเตะครับไม่ผ่าน โรบอก้าให้มาที่แฟรงค์และกาดเอาเลยครับ เบเกอร์ มาที่ติมาเล่นเห็นแล้วเห็นช่องนี้โยนครับไปครับ โยนครับ โยนครับ ปัดไปขวาตรงนี้เรียบร้อยครับขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0 สุดสวยครับ เขาแย่งได้สุดสวยครับ ไลกาดให้มาโรบอก้า โรบอก้าให้มาที่เบเกอร์โอ้โหเดี๋ยวเราดูครับเบเกอร์ เบเกอร์เรียบร้อยครับ 2-0 โอ้โหไหลครับเริ่มไหลแล้วเริ่มไหล หัวยิงหักข้อไปอีกแล้วครับ มุมเดิมครับ เปิดวาย เปิดวายไปครับ ให้มาเนมาเล่นให้มาโยนครับแล้วเราดูโล่งๆเลยครับเราดูเรียบร้อยครับ 3-0 โอ้โห ไหลครับไหล สวยครับสวยเลย แต่ว่านี่ครับแฟนน้องเก้นเข้าหนักอยู่แล้วครับผม เบเกอร์เบเกอร์ เบเกอร์แล้วจับดีครับเบเกอร์ เบเกอร์ เรียบร้อยครับเบเกอร์ลุนแท็กติกครับ คาฟู เปิดวายดักได้แล้วเปิดวายแค่นี้ เอาเรื่องนะ เบเกอร์แล้วเบเกอร์ลากมาเองดื้อๆยิงไปเลยครับโอ้โหแฮกทิกไหม ใช่ไหม เบเกอร์ ปีโลก็เจอแฟนน้องเก้นเลยครับ ยอดแล้วแทงมาให้ดูครับเบเกอร์ เบเกอร์ปัดไปขวาก็เรียบร้อยครับ 6-0 โอ้โห เกินไป แต่ว่ายังไงแฟนน้องเก้นก็ไม่ให้ผ่านเลยครับ สวยครับสวยเลยสวยเลยแต่ว่ายังติดเซฟวานเดอร์ซาแหละครับ ไปครับ ไปครับช่องนี้ลาวดู เปิดมาโยนครับโฉกมาได้ก็เรียบร้อยครับ 7-0 โอ้โห เบิร์กวาย หยิบมาเล่นเอาแล้วครับแฝงไร้กาดขอลองส่องหน่อยครับตรงนี้หูติดบล็อกแล้วเบเกอร์โอ้โห สุดยอดตัวนี้ ยังติดอยู่เหมือนเดิม โอ้ก้ายมาเบิร์กวายเอาแล้วตรงนี้เบเกอร์ไม่น่าพลาดนะเบเกอร์เรียบร้อยครับตีเสมอ เบเกอร์ยังไม่จ่ายครับเบเกอร์ให้มานี่มาเล่น โอ้โหดูครับจ่ายสวยแล้ว เบเกอร์เรียบร้อยครับยิงหักข้อไปเลยครับ 2-1 ตัวนี้แหละครับ สุดยอด ดูนักทีเลยครับเบเกอร์นะครับ ดูครับดูครับ ดูครับสัดไปซ้ายเรียบร้อยแฮตทริกครับโอ้โห ตอนนี้ตะลอยยังแข็งครับ พอสโกให้มารัฟฟอร์ดลอยคีนให้มาตอนนี้เตอลอยได้ปั่นก็เข้ามือวันเดอร์ซา ไปได้ เป็นแมนยูได้อยู่ เจอดารี่บินเนี่ยแหละครับผมไม่ผ่านครับ ครับจะขอหยุดเกมนะฝั่งนู้น เดี๋ยวดูครับดูครับ เบเกอร์โคตรสุด ไหลให้มาโยนครับแล้วโยนครับปั่นด้วยขวาก็เรียบร้อยครับ 4-1 สุดๆครับ เบิกวายให้มาที่โยนครับเอาแล้วครับ เบเกอร์ดูว่าเบเกอร์ ให้มาดิมาเล่นแล้วให้มาที่โยนครับเรียบร้อยครับลุ้นแท็กทีเหมือนกัน 5-2 ครับ ดิมาเล่นเบเกอร์แล้วโยนครับเปิดทัดหนีไปแล้วครับ โยนครับจะได้แฮตทริกหรือเปล่าครับตรงนี้เรียบร้อยครับยิงหักข้อไปเลยสุดยอดครับโยนครับ มาดูเรตติ้งครับก็เป็นนี่ครับเบเกอร์ครับกับโยนครับสองตัวนี้คือสุดๆครับผม เนื่องจากเบเกอร์ก่อนนะครับผมก็9.8 ก็เป็นตัวที่แบบคล่องผิวเร็วหาช่องก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่แล้วผมเบเกอร์แล้วปั๊มบอลลูกมั่วมาได้นะผมโอ้ส่งบอลได้เปิดบอลก็อาจจะยังไม่ได้โชว์ขนาดนั้นแต่ว่าจบผิวคล่องเร็วนะครับโอ้เฟี้ยวมากๆเบเกอร์เอาไปเลย10กะโหลครับตัวนี้คู่กับโยนครับตัวนี้ก็ทั้งเร็วแล้วก็จบบอลอะไรปั่นดีอยู่แล้วผมโยนครับเป็นตัวจบอยู่แล้วผมเฟี้ยวเลยครับยืนคู่กับเบเกอร์ก็คู่กองหน้าที่แบบสุดอันตรายเลยครับผม คอยชิ่งบอลกันได้เลยนะเฟี้ยวเฟี้ยวเอ็นมาเล่นนะผมเล่น CM ตรงกลางนะครับก็ถือว่าคอยจ่ายบอลอะไรได้ดีครับผมแล้วจังหวะเติมเกมรุกก็เฟี้ยวนะครับหาช่องดีมากแต่ว่าบางจังหวะผมก็ไม่เน้นมากพอเลยแบบยังทำประตูไม่ได้นี่มาเล่นแต่โดยรวมแล้วโอเคครับเน้นมาเล่นหาช่องเติมมาดีครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยความเร็วอาจจะเร็วสู้กองหลังฝั่งนู้นไม่ได้นะครับต้องระวังด้วยครับเบิร์กไว้ครับเป็นตัวที่เน้นแบบวิ่งขึ้นวิ่งลงมากกว่านะผมเล่นเกมรับนะครับอาจจะยังไม่ได้มีบทแบบให้ได้ปั่นอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่นะเพราะเราแบบให้แบบแค่3ตัวเนี้ยบุกก็พอนะครับส่วนเบิร์กไว้ก็เล่นเกมรับคอยวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับกับลาวดูฟเนี่ย ทั้งคู่เลยพอๆกันเลยครับคือลาวดูฟเนี่ยจบเองไม่ค่อยได้ผมต้องส่งหรือว่า assist นะครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยเบียดได้ลงมาช่วยเกมรับได้ดีเลยครับเฟี้ยวเฟี้ยวอาจจะโดดเด่นกว่าเบิร์กไวก็ได้นะครับลาวดูฟเนี่ยโอเคเลยประมาณนี้ส่วนบาร์ซ่าก็มีช็อตได้เซฟอยู่ครับผมแต่ก็ยังไม่ได้แบบโชว์แบบปาฏิหาริย์อะไรขนาดนั้นนะ ฟานเดอร์ซาส่วนไลกาเนี่ยและชอบยืนโซนฝั่งนี้สักส่วนใหญ่นะครับออกมาสกัดได้นะครับแบบฝั่งนู้นเขาชอบออกด้านข้างไงแล้วไลกาก็แบบพอมีความเร็วสกัดได้โอเคเลยผมไลกาเฟี้ยวมากๆเลยครับโรวาก้าก็ยืนตรงกลางได้ดีครับผมเข้าสกัดนะครับคอยคุมตรงกลางครับไลกาก็จะฉีกออกด้านข้างมาหน่อยครับโอเคโอเคเลยโรบอก้าก็เป็นตัวที่แบบไม่ได้ดังมากแต่ว่าเล่นแล้วก็โอเคเลยโรบอก้านะครับ เตเต้ครับถือว่าคู่เซนเตอร์เราเนี่ยไม่ใช่คู่เซนเตอร์สามเซนเตอร์เราเนี่ยเฟี้ยวมาเตเต้ก็จะมีความเร็วกัดไม่ปล่อยนะครับแต่ว่าการเข้าสกัดอาจจะไม่ได้เท่าดารี่บีนกับแฟนนองเก้นนะครับดารี่บีนนี่หูดักได้ถูกที่ถูกเวลาครับผมโอเคเลยส่วนแฟนนองเก้นเนี่ยโดดเด่นก็คือเรื่อง corner นะครับผมเติมมาโหม่งได้ครับยิงได้ครับจังหวะเราเตะมุมนะครับเฟี้ยวมากๆเลยแฟนนองเก้นนะครับแต่ในนั้นนี้ก็ยังไม่ค่อยได้โชว์ครับผม3กองหลังเรานะประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมใครที่เห็นแววตัวไหนก็ไปลองจับใช้สอยได้ครับหรือใครที่เคยใช้ตัวไหนกันแล้วก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยได้ครับก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมกันด้วยช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน